มาลุ้นกันนะครับ ดึงเลย โอ้ ได้มาอีกหนึ่งแต้มพี่น้อง ได้มาอีกหนึ่งแต้ม สวยๆว้าว สวัสดีครับผม เจอกันนี่แหละครับ กับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง นะฮะ กล่องมันสีม่วฟังทั้งนี้เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยอีหลีนะฮะเพราะว่าสร้างเขาติดฟิล์มมามัน มันบ่เต็มนะครับ กล่องหนานะครับ กะมือนี้คือเก่าพี่น้อง ยังอยู่ภาคใต้คือเก่านะครับผม มาหา อยู่หากินคือเก่านะฮะ พาพี่น้องมา กู้รอบปลาไหลพี่น้อง นะฮะ ใส่ไปแปดหลังนะครับผม บ่รู้ว่ามันสิโดนมันสิหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ รอติดตามลุ้นไปน้ำกันนะครับผม นะฮะ มันสิมีหมานมีเห่อบ่นะครับผม ไปครับผม ไปติดตามชมน้ำกันเลยพี่น้อง ไปครับ ครับพี่น้องผม มาถึงหลังแรกแล้วนะฮะ มันจะมีตัวสักตัวไหมนะครับผม ดักไปแปดหลังครับผม เหยื่อ เหยื่อกะเป็นเหยื่อที่บ่เคยใส่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเหยื่อที่บ่เคยใส่นะครับ เป็นไอ้เหยื่อปลานั่นครับ เขาเรียกว่าปลาทูแขกเนาะเอามาต้ม เอามาต้มใส่เกลือนะครับ บ่รู้ว่ามันสิโดนบ่พี่น้องนี่ครับหลังแรกของเฮา นะครับผม <laughs> ไม่โดน นะฮะ บอถือนะครับผม มีแต่กุ้งครับเต็มเลยครับกุ้ง ไอ้ยะ ไม่โดนนะครับแต่ได้กุ้งมาแทนนะฮะ ไปครับผมเบื้องหลังต่อไป จะมีหมานบอนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอากุ้งออกก่อนนะครับผม นี่นะครับผมกุ้ง <laughs> มันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนดักปลาไหลเป็นดักกุ้งแทนนะพี่น้องนี่นะครับ ไปครับผม ตามเบื้องหลังต่อไปกันครับ มาลุ้นหลังที่สองกันครับผม ผมว่ากุ้งเขาเต็มอีกคือเก่านะฮะ ก็มีเหยื่อดีๆเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งมีตัวใหญ่ครับผม มีเหยื่อดีๆนี่อู้จังเลย ปลาไหลเห็นเป็นตะหลายแห้งเลยครับนี่ แต่ว่ากุ้งอะ กุ้งกับหลายคือกันนะครับ ลุ้นเมืองนะครับ บ่โดนคือเก่าหรอพี่น้อง ไม่น่าจะโดนเหมือนเดิม เอามาเบิ่งกุ้งกันครับ อุ้ยโดนพี่น้องโดน โดนนี่หวะ หนึ่งแต้ม โดนครับโดนอุ้ยบ่คิดว่าสิโดนเลย นะครับโดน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 มาแล้วครับ อุ้ย เหยื่อบ่เคยใส่กระถือเด้อพี่น้องเด้อ ปลาทูแขกครับ โดนแล้วหนึ่งแต้มนะ ฮะ มีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นครับดักไว้แปดหลัง นี่ครับพี่น้องผม ขออนุญาตแกะก่อนครับแป๊บนึง ว้าว เหยื่อบ่เคยใส่กัด กระมานเด้อพี่น้อง ฮะ เนี่ย ตัวสวยเลยพี่น้องครับผม ใช้ได้ใช้ได้ไปครับตามมือกันต่อพี่น้อง นะฮะ มุดต้นใต้มังคุดไป สอง รู้รังที่สามกัน แมงมุม ไปครับ ดุดป่าดุดดงคือเก่าครับผม ตามสไตล์บอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะฮะ มีไหมตัวนี้มีไหม จะมีหรือเปล่า ไม่มีก็ขอได้กุ้งเถอะนะฮะ เฮ้ย มีปลา ปลาบู พี่น้อง ปลาบูน้อยครับ บูน้อยแต้มหนึ่ง มันบ่อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยปล่อยเธอครับผม แม่นบ่แปดหลังพุ่นเด้ มันสิติดซ้ำนี่บ่ นะฮะ ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม โอ้ใส่ไงบ่ถือบ่ ใส่ไงไม่ติดหล่อปลาบ่พี่น้อง นะครับผม เป็นปลาบูหน่อยครับ ปลาบูหน่อย แต่กุ้งพี่น้องเอ้ยกุ้งพุ่น พุ่นเป็นกุ้งข้องพี่น้อง เบิ่งกามมัน ว้า ว้าสุดยอดไปแก้วตามไปเบิ่งกันดีครับ ห้าหลัง นะครับ ผมใส่ไปใส่แล้วครับ อยู่หันมีอยู่เนาะ ใช่ครับ อ๋อนี่ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เบิ่งครับ จะโดนบ่พี่น้อง จะโดนไหม จะโดนหรือเปล่านะครับ หลุนนั้นมั้งครับนี่ โอ้ สองแต้มพี่น้อง สองแต้มใส่หน่อยแห้ง นะครับ อู้แต่กุ้งพี่น้อง เอาหน่อยก็เอา นะครับ หน่อยก็เอาแต่กุ้งหลายแห้งคนนะ โอ้ได้กินปนกุ้งพร้อมพี่น้องสองเด้งครับสองเด้ง ฮะ ปนกุ้งพร้อม หาครับผม มาแล้วมาแล้ว สามแต้มพี่น้อง เฮ้ยเดี๋ยวมีดัก ดักอีกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหยื่อปลานิ่นพี่น้องมา <laughs> ปลานิ่นต้มใส่ปลาแดก ตัวนี้เป็นปลานี่ต้มใส่ปลาแดกนะครับ ไอ้ยากุ้ง เดี๋ยวไปหอดคล้องเดี๋ยวผมจะปล่อยนี่นะครับ ปล่อยน้องเนาะ หั่นนะ ไปครับสี่หลัง สี่หลังสามแต้ม นะครับผม หมานอยู่ครับ ไป ดูกันต่อ หลังที่ห้าผมใส่ตรงไหน นะครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ หลังที่ห้าใส่ตรงนี้ ไปลุ้นกันครับ จะโดนเหมือนหลัง เมื่อกี้หรือเปล่า อันตรายครับ อ่ะเอามาต่อกันเลยนะครับผม โอ้พี่น้องยางมานี่หอมทุเรียนครับ มันร่วงอยู่ไหนเนาะ ทุเรียน หอม โอ้ล่องกองแรงแกง เต็มไปเลยพี่น้องไปครับเบิ้งปลาไหลกันก่อน นะฮะ นี่ใส่ไว้ตรงนี้นี่ จะโดนไหมจะโดนหรือเปล่านะฮะ บรวนก็ได้กุ้งนะไม่ไข่เลยพี่น้อง กุ้งตัวสวยเลยโอ้กุ้งเขาแล้วครับ กุ้งเพียบเลยแต่ว่าหลุนปลาไหลกันก่อน นะฮะ อู้กุ้ง อ่ะหมดปลาไหลก็ได้กุ้งละ นี่ครับ ไปถ่ายเบื้องตอนเท่พี่น้องครับผม เพราะว่าผมเอาอยู่ไว้ฟังคลองทั้งพุ่นนะครับ ไม่ได้เอามาด้วยเนาะ พอเดี๋ยวเอาถังมานะครับไป อีกสองหลังพี่น้อง ลุ้นกันตีดบอปลาไหล นะครับ โอ้ผักกูดงามครับคุณ ผักกูด ผักกูดหลายหลาย โอ้ฟังนี่ผักกูดออกคุณ โอ้ยผักกูด เดี๋ยวมาเก็บนะครับ เก็บไปพัดมันน่ะแซ่บๆพี่น้องเลย แซ่บๆพัดแบบ พัดใส่ไข่เนาะ นี่ผักน้ำนี่ลวกกินกับปนนี่พี่น้อง อ่อนๆนี่ผักน้ำ น้ำกับสมน้ำอีหลีแล้วครับ เข่าแห้งนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ดึงกันเลย โอ้ ได้มาอีกหนึ่งแต้มพี่น้อง ได้มาอีกหนึ่งแต้ม สวยๆว้าว แต่กุ้งพี่น้องอู้เหลือใจกุ้งครับปลาบูน้อยก็มีเดี๋ยวค่อยปล่อยเธอครับ ไป ชมกันต่อครับ เดี๋ยวจะเอาไปล้างก่อนนะพี่น้องเนาะ สี่แต้มแล้วครับ แปดหลังในสี่แต้มเนี่ยก็สุดยอดแล้วครับผม ไป ต่อกันเลยนะฮะ หลังสุดท้าย เดี๋ยวรอปลาก็เป็น อี พี ต่อจากตัวนี้แล้วครับผม เดี๋ยวสิมากู้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เมื่อวานนี่ นะครับ มันขาดพี่น้อง มันดุด บ่ได้มัดดากดากมันรวมนะครับ เอ้า หลอกคือตั้งแนวนี้พี่น้อง อะลุ้นกันเบิ่งครับ มีบ่ โอ้มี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 พี่น้องมีครับ นี่ขาด ขาดขาด มีครับผม โอ้ มีครับมีครับ เดี๋ยว คัดอันนี้ให้หน้าไม้ก่อน สอดให้หน้าไม้กันนะครับ สอดรู โอเค โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ แต่น้องสี่ไปแล้วพี่น้องโอ้ยัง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 มันตายครับ นึกว่าจะตาย ตัวใหญ่ครับ แก้วพี่น้องแก้ว นี่ครับผม ว้าวไปพี่น้อง ตามไปลุ้นกันอีกนะครับ ไปลุ้นตอนเทว่าเฮาสิได้ อันนี้บ่เนาะพี่น้องเนาะ มันสิ เขาใส่ยากเลย เฮ้เนาะ ไปครับ ไปเบิ่งตอนเทกัน หาแต้มพี่น้องหาหลังโอเคเดี๋ยวแจมเลยเด้อพี่น้องนี่ ถือว่า ได้สองอย่างคุ้มพี่น้องคุ้ม ไปครับผม ไปเบิ่งตอนเทกันเลยนะครับ โอ้พี่น้องผม ถังขวมครับ ออกเบิดเลย โอ้ ถังขวมพี่น้อง ปลาไหลสามตัว ออกเบิดนะครับ ไว้ เสียเที่ยวแล้วมาเซ็งข้างนอกมันเนาะ จังมันออกแต่ยามไหนจังมันไปหอดไสแล้วพี่น้องครับ เหลือแต่กุ้ง หาเบิ่งก่อนพี่น้อง คล้องก็อยู่นี่ครับ สงสัยลงคล้องไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ตัวสวยๆตัวหนึ่งสำหน้า สองตัวนั่นบ่เท่าไรดอก เหี้ยมันก็สิบ่ดิ้นบ่ ไปไวแท้ เซ็งที่นอ โอ้ ขาดมันสิบ่ได้ ยามันเถอะครับ เอาตัวใหญ่นี่แหละ ว่าเสียดายดี ว่าสิหาตัวเนาะเนาะ ยามันเถอะพี่น้องตัวมันบ่ใหญ่ปานใดดอก ซ้ำขี้กระเดือนนี่ นะครับ โอ้ยเซ็ง เอาตัวนี้ โอ้ยเบื่อดิ นะครับ โอ้ย ว่าแต่มันสิบล้ม ข้อประมาทของผมเองพี่น้อง ขาดสิบ่ได้กินนะครับแต่ก็ย่างอยู่สองตัวอยู่ครับ อ่ะใส่งามอยู่ดอก ดักไหมพี่น้อง จะไปอยู่ใส่มันเข่าอีกคือเอา ฮะ สองตัว โอ้ย ปล่อยปลาบูน้อยก่อนครับผม ไป โอ้ย เสียดาย โอ้พี่น้องเลย ลงคลองอาดานแล้วครับ ถังมันขวามลงมาทั้งผีพอดีเนาะ เอ้า สองแต้มสรุป สองแต้มนะครับ เอาเป็นว่า มาดักไม้พี่น้อง มาดักไม้เนาะ กุ้งตัวนี้ก็ยังไม่ได้เทครับกุ้งมีตัวใหญ่งามเลย โอ้ยเสียดายพี่น้องครับ ในสองแต้ม บ่เป็นหยัง ค่อยดักไม้นะครับ เซ็งเซ็งพี่น้องเซ็งด้วยนะครับ ครับพี่น้องผม คำนักคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแน่นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ผมนำแน่นะครับ เหงื่อแตกผากๆเลยพี่น้องอู้ย นะครับ เสียดาย นะฮะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ผมก็เสียไว้ซ้ำนี้ละฮะ เจอกัน อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวผมมาซ้ำอีกนะครับ มือแรกนี่แหละครับ อี พี ต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวผมมาซ้ำหมายนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับผม